ข้อนี้เป็นเรื่องอสมการโจทย์ให้หาว่าจำนวนเต็มที่สอดคล้องกับอสมการที่กำหนดมีทั้งหมดกี่จำนวน เรามีหลักการทำดังนี้คือต้องทำแยกเป็นสองส่วน ส่วนแรกก็คือหนึ่งลบ x น้อยกว่าลบสามส่วนเจ็ดกับอีกส่วนหนึ่งคือลบสามส่วนเจ็ดน้อยกว่าเจ็ดลบ x เรามาทำทีละส่วนหนึ่งลบ x น้อยกว่าลบสามส่วนเจ็ด แก้อสมการ โดยย้าย x ไปไว้ทางด้านขวาของอสมการแล้วก็ย้ายลบสามส่วนเจ็ดมาไว้ทางด้านซ้าย จะได้ว่า x มากกว่าหนึ่งเศษสามส่วนเจ็ด เพื่อให้เข้าใจง่ายเราก็จะเขียนคำตอบลงบนเส้นจำนวน x มากกว่าหนึ่งเศษสามส่วนเจ็ด ก็คือทุกจำนวน ที่มากกว่าหนึ่งเศษสามส่วนเจ็ด หลังจากนั้นไปทำอีกส่วนหนึ่ง ก็คือเจ็ดลบ x มากกว่าลบสามส่วนเจ็ด แก้สมการ โดยย้าย x ไปไว้ทางด้านซ้ายของอสมการและย้ายลบสามส่วนเจ็ดไปไว้ทางด้านขวา ดังนั้น x ก็จะน้อยกว่าเจ็ดเศษสามส่วนเจ็ด นำคำตอบของอสมการที่ได้ไปเขียนบนเส้นจำนวน ก็จะได้ว่าทุกจำนวนที่น้อยกว่าเจ็ดเศษสามส่วนเจ็ด แล้วนำคำตอบ ของทั้งสองส่วนมารวมกัน ก็จะได้ว่า x เนี่ยมากกว่าหนึ่งเศษสามส่วนเจ็ด แต่น้อยกว่าเจ็ดเศษสามส่วนเจ็ด แต่คำตอบที่โจทย์ต้องการคือจำนวนเต็ม ดังนั้นจำนวนเต็มที่สอดคล้องกับอสมการนี้จำนวนเต็มตัวแรกก็คือสอง ส่วนตัวสุดท้ายเนี่ยตัวที่น้อยกว่าเจ็ดเศษสามส่วนเจ็ดก็คือเจ็ด เพราะฉะนั้นจำนวนเต็มก็จะมีตั้งแต่สอง สาม สี่ ห้า หก และเจ็ด ซึ่งมีทั้งหมดหกจำนวนดังนั้นคำตอบของข้อนี้คือหกจำนวน